การที่คุณจะได้รับชีวิตใหม่นะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของคุณค่ะ เพราะพลังงานในร่างกายของคุณ มันจะไปปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รับชีวิตที่คุณต้องการค่ะ ความรู้ของดรโจดิสเพนซานะคะด้านสมองแล้วก็พลังงานนะคะ ดรโจดิสเพนซาเขาบอกไว้นะคะว่าคุณจะต้องรู้สึกไปด้วย feel it now ความรู้สึกคือกุญแจสำคัญค่ะ การที่เราจะได้รับมันเร็วยิ่งขึ้น มันจะต้องเพิ่มความรู้สึกเข้าไปนะก็คือความรู้สึกนั้นจะต้องมีตอนที่คุณนึกถึงจินตนาการถึงมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเช้าก่อนนอนหรือตื่นนอนขึ้นมาให้คุณจินตนาการก่อน ก่อนที่คุณจะจับมือถือก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะ ให้คุณจินตนาการชีวิตที่ต้องการ ถ้าคุณกำลังมองหารักแท้นะคะ ให้คุณจินตนาการถึงรักแท้ค่ะ รักแท้ของคุณเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน เขามีความจริงใจ น่ารักอบอุ่นกับเรายังไง อยู่แบบไหนนะ อยู่บ้านแบบไหน อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านด้วยกัน หรือไปเที่ยวที่ไหน ทำอะไรแบบมีความสุขด้วยกัน คุณจะต้องจินตนาการถึงรายละเอียดถึงขนาดนั้น แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ความรู้สึกคือกุญแจ มันสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณได้รับความรักที่คุณต้องการ คุณจะต้องจินตนาการถึงมัน แล้วก็รู้สึกว่าได้รับแล้ว ความรู้สึกของเราในการที่เราเจอรักแท้แล้วเนี่ย มันจะรู้สึกยังไง รู้สึก มันจะรู้สึกอบอุ่น มีความฟู่ฟ้าตื่นเต้นขนาดไหนในใจของเรานะคะ ให้คุณรู้สึกไปแบบนั้นเลย มันจะทำให้พลังงานในของ มันจะทำให้พลังงานในตัวคุณเปลี่ยน เพื่อไปจูนคลื่น เพื่อจูนคลื่นกับพลังงานของคนนั้น ที่เป็นคนที่อบอุ่น น่ารัก แล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ พลังงานคล้ายๆกัน มันก็จะโดนดึงดูดเข้าหากัน นั่นเองนะคะ คุณสังเกตไหมว่าบางครั้งเนี่ยเรานึกถึงใครบางคนที่เราไม่ได้เจอหน้ากันมาตั้งนานนะ เรานึกถึงเขา เขาบางครั้งเนี่ยเราจะรู้รู้ข่าวเขาจากใครบางคนหรืออยู่ดีๆ นั่นมันคือคลื่นพลังงานที่ตรงกัน คุณอยากได้รักแท้ คุณจะต้องจูนถึงคลื่นพลังงาน รักแท้ ความรักที่อบอุ่น ความรักที่ซื่อสัตย์ค่ะ มันจะทำให้คุณได้รับรักนั้นเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งคุณรู้สึกมากเท่าไหร่ พลังงานคลื่นพลังงานในตัวของคุณ มันจะเป็นพลังงานที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น